สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าพาสต้าจานเด็ดๆ เนี่ย อะไรคือหัวใจของมันจริงๆ วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ จะพาเจาะลึกลงไปตั้งแต่ระดับโมเลกุลเลย ไปจนถึงจานพาสต้าอร่อยๆ ที่วางอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละครับ เอาละครับ คำถามแรกที่ต้องชวนคิดกันเลยก็คือ พาสต้าที่มันอร่อยจริงๆ เนี่ย มันเริ่มต้นจากตรงไหนกันแน่ ความลับของมันซ่อนอยู่ที่ไหนกันนะ และคำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนจานอาหารเลยครับ แต่มันอยู่ลึกลงไปในระดับโมเลกุลของส่วนผสมนู่นเลย และนี่แหละครับ คือจุดสตาร์ทของการเดินทางของเราในวันนี้ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย ในส่วนแรกจิตวิญญาณของพาสต้าครับ เราจะไปดูกันที่เคมีพื้นฐานของส่วนผสมกันก่อนเลย เพราะว่าแค่การเลือกแป้งกับของเหลวเนี่ย มันก็เป็นตัวกำหนดตัวตนหลักๆ ของพาสต้าแต่ละชนิดแล้วล่ะครับ มาถึงศึกชิงเจ้าแห่งแป้งกันบ้างครับ คือมันมีตัวหลักๆ อยู่ 2 ตัวที่ต้องรู้จักเลย ตัวแรกแป้งเซโมลินา ตัวเนี้ยทำจากข้าวสาลีดูรัม จุดเด่น คือมันให้สีเหลืองทองสวยๆ แล้วก็มีกลูเตนที่แข็งแรงมาก ทำให้เส้นพาสต้าคงรูปได้ดีเยี่ยมเลยครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งคือแป้ง00หรือ Doppio Zero ตัวนี้จะตรงกันข้ามเลย คือบดมาละเอียดสุดๆ ให้สัมผัสที่แบบเนียนนุ่มเหมือนแพรไหมเลยครับ เหมาะมากสำหรับพาสต้าไข่สด มีแป้งแล้วก็ต้องมีของเหลวใช่ไหมครับ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยนะ ถ้าเราใช้น้ำเนี่ย สิ่งที่ได้คือเนื้อสัมผัสแบบที่ฝรั่งเรียกว่า snap อะครับ คือกัดแล้วมันจะกรุบกรุบเด้งเด้งๆ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ไข่ โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ เพราะว่าเลซิทินในไข่แดงเนี่ย มันจะช่วยประสานให้แป้งเข้ากันได้ดี แถมยังเพิ่มความ rich ความเข้มข้น คือรสสัมผัสมันจะซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับเลย เอาละครับ พอเราได้ส่วนผสมหลักแล้ว ทีนี้มาดูกันต่อเลยว่ามันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ตัวตนหลักๆ ได้ยังไง นั่นก็คือพาสต้าสดกับพาสต้าแห้ง ซึ่งกระบวนการผลิตเนี่ยแหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดว่าพาสต้าแต่ละแบบจะถูกเอาไปใช้ทำอะไร ประเด็นสำคัญที่อยากให้เข้าใจตรงกันเลยก็คือ ความแตกต่างของสองอย่างนี้มันไม่ได้อยู่ที่คำว่าสดหรือไม่สดนะครับ แต่มันคือศิลปะในการผลิตที่ต่างกันเลยสำหรับพาสต้าสดเนี่ย หัวใจมันคือการนวดครับ นวดเพื่อกระตุ้นให้กลูเตนทำงาน แต่สำหรับพาสต้าแห้งดีๆนะครับ ศิลปะของมันคือการอบแห้งแบบช้าๆ ที่อุณหภูมิต่ำๆ บางทีใช้เวลาเกิน 50 ชั่วโมงเลยนะ เพื่อรักษาสมดุลของโปรตีนเอาไว้ให้ได้มากที่สุด และนี่คืออีกหนึ่งความลับของวงการพาสต้าเลยครับ เรื่องของแม่พิมพ์ที่ใช้รีดเส้นหรือที่เรียกว่า die เนี่ยแหละครับ วัสดุที่ใช้ทำแม่พิมพ์เนี่ยมีผลกับเนื้อสัมผัสแบบคนละเรื่องเลยนะ ถ้าเป็นแม่พิมพ์ทองเหลืองหรือ bronze die ผิวพาสต้าจะออกมาขรุขระ มีรูพุนเล็กๆ เต็มไปหมด แต่ถ้าเป็นแม่พิมพ์เทฟลอน ผิวจะออกมาเรียบลื่นเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเฉลยว่ามันสำคัญยังไง จำประโยคนี้ไว้เลยครับ พื้นผิวที่ขรุขระคือเพื่อนที่ดีที่สุดของซอส นี่คือเหตุผลว่าทำไม bronze die ถึงเจ๋งกว่าไงครับ เพราะไอ้ความขรุขระ ความมีรูพรุนของมันเนี่ย มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ซอสเกาะติด แทรกซึมเข้าไปในทุกอณูของเส้นพาสต้าได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุด เอาล่ะ พอเราได้เส้นที่ดีแล้ว ก็มาถึงการจับคู่ครับ ซึ่งขอบอกเลยว่าการเลือกเส้นพาสต้าให้เข้ากับซอสเนี่ย ไม่ใช่เรื่องมั่วนะครับ มันคือศาสตร์ คือศิลปะเลย ที่คนอิตาเลียนเขาจริงจังกันมากๆเลยล่ะครับ ลองดูตารางนี้สิครับ มันมีกฎของมันอยู่ชัดเจนเลยนะ อย่างเส้นยาวๆ เล็กๆ เนี่ย ก็จะเหมาะกับซอสเบาๆ ที่เป็นน้ำมันหรือเนย เพราะซอสจะเคลือบเส้นได้ดี ไม่ทำให้เส้นติดกันเป็นก้อน แต่ถ้าเป็นเส้นแบนๆ กว้างๆ อันนี้เกิดมาเพื่อซอสหนักๆ อย่างรากูเนื้อ หรือครีมซอสเลยครับ เพราะมันมีพื้นที่ผิวให้ซอสเกาะเยอะ หรือถ้าเป็นพาสต้าทรงถ้วย ทรงหู อันนี้ก็ออกแบบมาเพื่อตัก เพื่ออุ้มพวกส่วนผสมที่เป็นชิ้นเล็กๆ ในซอสโดยเฉพาะเลย เห็นไหมครับ ทุกอย่างมีเหตุผลของมันหมดเลย แล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของพาสต้าแล้วครับ นั่นก็คือตอนที่มันลงไปอยู่ในหม้อต้มเนี่ยแหละครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยสามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย ตัวเลขชุดนี้ 1 10 100 จำไว้ให้ดีเลยครับ นี่คือกฎทองคำของการต้มพาสต้าให้อร่อยเลย มันคืออัตราส่วนทองคำครับสำหรับพาสต้าทุกๆ 100 กรัม เราจะใช้เกลือ 10 กรัม และต้มในน้ำ 1 ลิตร ย้ำนะครับว่าการใส่เกลือในน้ำต้มนี่แหละ คือขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุดในการปรุงรสชาติให้เข้าไปถึงเนื้อในของเส้นพาสต้าเลย และอีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญมากๆ เลยนะครับ ต้มเส้นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเทน้ำต้มทิ้งเด็ดขาด เพราะว่าน้ำนั้นน่ะมีค่ามากจนเชฟเขาเรียกกันว่าเป็นทองคำเหลว หรือ liquid gold เลยทีเดียวครับ ที่เขาเรียกกันว่าทองคำเหลว ก็เพราะปรากฏการณ์นี้แหละครับ emulsification คือในน้ำต้มพาสต้าน่ะมันจะมีแป้งละลายอยู่ใช่ไหมครับ ไอ้เจ้าแป้งนี่แหละครับ ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวประสานมหัศจรรย์ มันจะช่วยให้น้ำกับไขมันในซอส รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว กลายเป็นซอสเนื้อครีมที่เนียนข้น เคลือบเส้นพาสต้าได้แบบ perfect เลยครับ และนี่คือเทคนิคสุดท้ายที่เชฟมืออาชีพใช้กันครับ เขาจะต้มเส้นให้น้อยกว่าเวลาข้างซองประมาณ 1-2 นาที คือให้มันยังดิบอยู่นิดๆ จากนั้นตักเส้นลงไปคลุกในกระทะซอสเลยครับ แล้วปรุงให้มันสุกต่อในกระทะนั่นแหละ ผลลัพธ์คืออะไรนะล่ะครับ คือเส้นพาสต้ามันจะดูดซับรสชาติของซอสเข้าไปในเนื้อแบบเต็มๆเลยครับ รสชาติมันจะล้ำลึกกว่าคนละเรื่องเลย เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาตั้งแต่ระดับโมเลกุลแล้วเนี่ย ตอนนี้ลองถอยออกมามองภาพใหญ่กันบ้างดีกว่าครับ เพราะจริงๆ แล้วพาสต้ามันไม่ใช่แค่อาหารจานหนึ่งนะ แต่มันคือเรื่องเล่า คือภาพสะท้อนของภูมิศาสตร์ และวัฒนธรรมของอิตาลีเลยก็ว่าได้ เหมือนเป็นตำนานของสองอิตาลีเลยครับ ทางตอนเหนือเนี่ยที่เขาอุดมสมบูรณ์ มีไข่ มีนมเยอะ เราก็จะเจอกับพาสต้าไข่สด ที่ใช้แป้ง00นุ่มๆ คู่กับซอสครีม ซอสชีส แต่พอเราลงไปทางใต้ที่อากาศมันแห้งกว่า ในอดีตอาจจะยากจนกว่า ภูมิปัญญาท้องถิ่นก็พาไปสู่พาสต้าแห้งครับ ที่ทำจากแค่แป้งเซโมลีนากับน้ำ แล้วก็จับคู่กับซอสที่หาวัตถุดิบง่ายๆ อย่างมะเขือเทศหรืออาหารทะเล เห็นไหมครับ มันคือเรื่องราวของผืนดินที่เล่าผ่านจานอาหารจริงๆ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับว่า หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย พาสต้าจานต่อไปที่กำลังจะกิน มันจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรให้เราฟังได้บ้าง ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่อาหารธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้วก็ได้นะครับ